เพื่อนๆล่ะคะใครยังไม่ได้ขยับขึ้นมาหน่อย หัวหน้าบอกทำความเคารพพี่ติ๊ก
ฮะ
หัวหน้าบอกทำความเคารพ
บอกยังไงคะ
บอกทำความเคารพค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะก็สำหรับหน่วยการเรียนรู้นี้นะคะเป็นในเรื่องของ การต่อท่ารำเพลงสาวบ้านแต้นะคะในรายวิชาดนตรีนาฏศิลป์นะคะนักเรียนขยับขึ้นมามองไม่เห็นกล้องขยับขึ้นมา เป็นรายวิชาดนตรีนาฏศิลป์เพิ่มเติมนะคะเป็นนาฏศิลป์พื้นเมืองอ่ะทีนี้เรียนลองนั่งลงก่อน คุณครูขอ ถามคำถามแล้วเรียนต้องตอบนะคะว่าใครรู้จัก งานสาวบ้านแต้บ้างยกมือค่ะ
หนูรู้จัก
งานสาวบ้านแต้จะจัดอยู่ในช่วงไหนคะในเดือน
กันยายน
เดือนกันยายนนะคะสมัยก่อน งานสาวบ้านแต้นะคะวิวัฒนาการการงานสาวบ้านแต้เนี่ย เป็นงานประเพณีของคนอำเภอเกษตรสมบูรณ์นะคะซึ่งมีวิวัฒนาการจากการรำวงนะคะเขาจะมาจากรำวงก่อนนะแล้วค่อยมาเป็น เพลงสาวบ้านแต้เป็นเพลงประจำอำเภอเกษตรสมบูรณ์ นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันเดี๋ยวเราจะต่อท่ารำกันนะคะเดี๋ยวขอให้นักเรียน ยืนเป็นวงกลมค่ะยืนเป็นวงกลม นะคะ ยืนเป็นวงกลมหันหน้าไป หันหน้าตามวงกลมหันหน้าตามวงกลมก่อนนะคะ ลักษณะท่าหันหน้าไปที่กระจกลักษณะท่ารำของสาวบ้านแต้นะคะ ท่าที่หนึ่งนะคะให้นักเรียนใช้มือประสานแล้ว ระดับปาก เอียงซ้ายเอียงขวา เอียงซ้ายอันนี้คือท่า รูปแบบที่หนึ่งท่าที่สอง จากตั้งวงมือตั้งวงระดับคิ้วจากไปสวีวีวีใช้หลักเทคนิคการหมุนข้อมือนะคะหมุนข้อมือจากไปสวีวีวี อีกด้านหนึ่ง จากไปสวีวีวีอันนี้คือท่าสาธิตในลำดับที่หนึ่งก่อนนะคะว่าในแต่ละท่ามีอะไรบ้าง และท่าสำคัญ คือท่ายกเท้าซ้าย ยกเท้าขวาขึ้นมา มือทั้งสองจีบนะคะ ถ้าบุญเฮามีคงจะได้เจอกัน อีกข้างหนึ่ง ถ้าบุญเฮามีคงจะได้เจอกันนะคะ ก็อันนี้คือท่าสาธิตมี3ท่า ในท่อนแรกก่อนนะคะ ครูจะต่อในท่าท่อนแรกก่อน เดือนสามนกกาเหว่ามันฮ้อง ร้องเพลงช่วยกันค่ะ ร้องเพลงก่อน 1 2 3 เดือนสามนกกาเหว่ามันฮ้อง ยุงทองมันก็ฮ้องไหววอยร้อง จากไปสวีวีวี จากไปสวีวีวี ถ้าบุญเฮามีคงจะได้เจอกัน ถ้าบุญเฮามี
คงจะได้เจอ
กัน สามารถร้องเพลงได้ดังท่าที่หนึ่งครูที่ครูจะต้องต่อใช้มือประสานกับย่ำเท้าขวาก่อน เดือนสามนกกะว่าวมันฮ้อง ยุงทองมันก็ฮ้องวายวอน เอาแค่นี้ก่อน นักเรียนทำได้ไหมคะไหนนักเรียนลองปฏิบัติเอง 1 2 3 เดือนสามนกกะว่าวมันฮ้องร้องยุงทองฮ้องวายวอยโอเคท่าต่อไปเป็น จากไปสวีวีวี จากไปสวีวีวี ถ้าบุญเฮามีคงจะได้เจอกัน ถ้าบุญเฮามีคงจะได้เจอกันนะ ทีนี้ดนตรีที่จะต้องออกมา ให้นักเรียนใช้มือทั้งสองข้างยกมือทั้งสองข้าง ถูสะโพกโดยมือขับเคลื่อนไปข้างหน้า ย่ำเท้าขวาก่อน ไหนลอง 1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8ทีนี้เรียนหมุนเป็นวงกลม หมุนไปด้านขวา หันไปด้านขวามือ นี่นะหันหน้านี้ทีนี้เรียนลองเดินดูนะคะเดินไป 1 2 3 1 2 เดินเป็นวงกลม 3 4 5 6 7 8 1 2 3 และ 4ทำได้ไหมลูก 5 6 7 8 1 2 3 และ 4 5 6 7 8มาทีนี้เข้าเพลงที่ ตรงนี้เข้าเพลงนะ ทำไงดี บีโทรศัพท์หนูอยู่ไหนลูก
นั่นนะคะ
ทีนี้ลองทวนนักเรียนทวนท่าได้เลย ไป หนึ่ง สอง เหลืออยู่กับที่นะ อยู่กับที่อยู่กับที่หันหน้าไปกระจก ไปขวา
จากไปสวีวีวี
แค่นี้ก่อนนะ
คงจะได้เจอกัน
โอเคประมาณนี้อันนี้คือท่อนแรกต่อไปท่อนที่สอง หมดอยู่ที่ถ้าบุญเฮามีคงจะได้เจอกันถ้าบุญเฮามีคงจะได้เจอกัน ต่อท่อนต่อไป ไป จากไปเอียงซ้ายลูก จากไปตั้งแต่วันที่5เท้าซ้ายอยู่ข้างเท้าขวาอยู่ข้างหลัง ไป วันที่5เดือนกันยายนอีกรอบหนึ่งพศ2499อีกครั้งหนึ่งพศ2499เป็น4ครั้งถูกไหมไปชี้มือซ้ายสะโพกนิดนึงเจ้าซีอองไลเดอร์ถูกต้องพี่พิกซี่เก่งมาก ไป แบมือเฮดเปอร์เซอร์คือกระดงฟัดขาวอีกด้านหนึ่งท่าเดิมสะโพกมา เจ้าสีอองไล่แมนสาวบ้านแต่ขี่ซักขยานม้วนมือจีบสองข้างอีกข้างหนึ่งสาวบ้านแต่ขี่ซักกยาน เอาใหม่ จบไปที่ท่าถ้าบุญเฮามีคงจะได้เจอกันถ้าบุญเฮามีคงจะได้เจอกัน ค้างท่าไว้ค่ะจบท่านี้ ไป จากไปตั้งแต่วันที่5มองลูกกันที่5เดือนยายนพศ2499พศ2499เจ้าสีอ่องไลเดอเฮ็ดเปอร์เซอร์คือกระดงฟัดขาว เจ้าสิอ่องไล่แม่สาวบ้านแต่ขี่ซักกะยานสาวบ้านแต่ขี่ซักกะยานโอเคนะอ่ะทีนี้ตั้งแต่เริ่มแรกนักเรียนถูสะโพกตามวงกลมได้เลย
จาก
ไปค่ะหมุนวงกลมเดินเดินไปเรื่อยๆ
ก็รอวันหา อยู่ท้องมันมาว่องไว
อยู่กับที่
จากไปสวีวีวี
จากไปสวีวีวี
ถ้าบุญเฮามี
หันหน้าไปกระจก
ถ้าบุญเขามีคงจะได้เจอกัน
ไป
จากไปตั้งแต่วันที่5วันที่5เดือนกันยายนพ.ศ.
99พศ 249เอาพอ
2499 เจ้าสิอ่องได้เด้อเฮ็ดเปอเซอร์คือกระดงฟักขาว
เจ้าซี่อ่องหันหน้าไปกระจกเจ้าซี่อ่องไล่เด้อทำยังไงชี้ เจ้าซี่อ่องไล่เด้อเฮ็ดเปอร์เซอร์คือกระดงฟัดขาว เจ้าซี่อ่องไล่แม่สาวบ้านแต่ขี่ซักกะยานสาวบ้านแต่ขี่ซักกะยาน ต่อท่านะ ต่อท่าหมดท่อนนี้เราครูจะให้แบ่งเป็นกลุ่มนะคะแล้วก็ต่อท่าช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนนะจดหมาย ไป จดหมายไปสองฉบับมือขวาจีบกระดับปากมือซ้ายเท้าสะเอว จดหมายไปสองฉบับนะไป ได้รับหรือเปล่าคนดีตั้งวง ท่าเดิมลูกเรียนวนมาท่าเดิมลูกไป จากไปสวีวีวี จากไปสวีวีวีถ้าบุญเฮามีคงจะได้เจอกันถ้าบุญเฮามีคงจะได้เจอกัน